เวลาใครมาพูดอะไรว่าเราผิด จะถูกหรือผิด ก็ต้องรับเอามาประพฤติปฏิบัติ ยอมรับ ยอมปฏิบัติ ยอมแก้ไข ยอมสงบ เป็นผู้สงบแผ่เมตตา เป็นผู้สงบไม่จองเวรจองกรรม ไม่ต่อความโกรธ ไม่ต่อความเกลียด การเบียดเบียนกัน แล้วก็เพียรทำความดีต่อ ถ้าเจอหน้าเขาก็ พูดดีทำดีต่อ ใช้ศีลใช้สมาธิใช้ปัญญา เวลานั้นไปส่องดูศีลที่ศีลมาช่วยแก้ได้ไหม ไปดูสมาธิที่สมาธิช่วยแก้ได้ไหม ไปดูปัญญาที่ปัญญาแก้ได้ไหม ส่วนใหญ่สามอย่างนี้ไม่ได้ไปงัดไปส่อง ไม่ทันได้งัดได้ส่องละโมโหขึ้นมาก่อนเลยเนาะโกรธขึ้นมาก่อนเลย ของเรานี่ อันไหนไม่ถูกใจอันไหนไม่ดี พอได้ยินเสียงก็เดี๋ยวกระซิบกันแล้วมันมาแล้ว เออ นี่หรือนักปฏิบัติ เทศเทศนี้ตรงบ้างไหมเนี่ย เห็นอะไรนี่มันเห็นให้ชัดๆอย่ากลัวใครนินทา อย่ากลัวใครเอาไปพูดในรูปไหนแบบไหน เมื่อเราเป็นผู้เปิดเผยคุยก็คุยกันให้ครบคุยกันให้ตรง ไม่อ้อมค้อม ไม่บัง ไม่ปิด เขาเรียกคนเปิดเผยคนตรง นะคนไม่อ้อมค้อม เมื่อเรา ยังไม่ไว้ใจเขา แล้วเขาหรือจะไว้ใจเรา นะ แล้วเมื่อเราไม่ซื่อตรงต่อเขาเขาหรือจะมาซื่อตรงต่อเรา คิดกันให้ดีๆนะ